กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผมโอบ้านสวนฯพระเครื่อง ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญรุ่นที่ 89 ของพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรวัดป่าอุดมสมพรจังหวัดสกลนครนะครับผม วันนี้มีมาให้ชมทั้งหมด2เหรียญนะครับผม ซึ่ง2เหรียญนี้จะมีเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญเก๊นะครับผม เฉลยเลยแล้วกันนะครับผมเหรียญที่ไม่ได้เลี่ยมพลาสติกนี่ฮะเป็นเหรียญ เก๊นะครับผมส่วนเหรียญที่เลี่ยมพลาสติกไว้เนี่ยเป็นเหรียญแท้นะครับผม เหรียญของหลวงปู่ฝั้น รุ่นนี้จะมีอยู่ด้วยกัน2ตัวตัดนะครับผมแต่ว่าทั้ง2ตัวตัดเนี่ยด้านหน้าและด้านหลังเนี่ย มีจุดสังเกตง่ายนะครับผม แล้วก็จะง่ายขึ้นไปอีกนะครับผมเพราะผมมีของเก๊ฝีมือนะครับผมที่ นำมาเปรียบเทียบให้กับเพื่อนๆพี่ๆให้เป็นจุดสังเกตแบบง่ายๆเลยนะครับผมแล้วก็ คิดว่าถ้าจบคลิปนี้ไปก็จะแยกแยะว่าอันไหนเป็นของเก๊อันไหนเป็นของแท้ได้ไม่ยากครับ มาชมภาพในมุมขยายกันครับผม ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญรุ่นที่89ของพระอาจารย์ฝั้นแต่ว่าเป็นเหรียญเก๊นะครับ เหรียญนี้ถือได้ว่าเป็นเหรียญฝีมือนะครับผมเพราะว่าวิธีการผลิตก็เป็นเหรียญปั๊มเหมือนกันกับ ของแท้เลยนะครับผม นี่ฮะแต่ว่าอาจจะลงกล้องส่องมาให้ที่ เพื่อนๆได้ชมกันก่อนนะครับผม เนี่ย เหรียญนี้เป็นเหรียญเก๊นะครับผมขอย้ำนะครับ เนี่ย แต่ว่าบางครั้งเราเห็นกันคนละทีคนละทีนี่บางทีก็แยกแยะออกลำบากเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเหรียญเก๊เขาก็ไม่ได้บวมอะไรนะครับผมสร้างด้วยกรรมวิธีการปั๊มเหรียญออกมาเหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเหรียญแท้ที่เลี่ยมพลาสติกนะครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะน่าจะแกะกรอบพลาสติกออกจริงๆแล้วก็ อาจจะไม่ต้องจำเป็นนะครับผมถ้าเรารู้แบบหลักการแบบง่ายๆจุดสังเกตแบบง่ายๆนะครับผมก็จะสามารถแยกแยะออกได้อาจจะ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับผมเนื่องจากแสงสะท้อน นะฮะ เหรียญทั้งสองเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ยืมมานะครับผมเรื่องของเรื่องก็เลยแกะกรอบพลาสติกออกไม่ได้นะครับผม เห็นไหมฮะ เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่ จดจำแล้วก็แยกแยะออกได้นะครับผมก็เป็นเรื่องลำบากเหมือนกันเพราะว่าเราเห็นห่างกันคนละทีนะครับผมเหรียญของหลวงปู่ฝั้นรุ่นนี้นะครับผมก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ตัวตัดนะครับผมตัวตัด ตัวหนึ่งที่เป็นตัวตัดนิยมนะครับผมก็จะ เป็นสังเกตจากลายกระหนกข้าง หูเหรียญนะครับผมนี่ฮะ ถ้าเป็น ที่เป็น เหรียญในบล็อกตัวตัดนิยมนะครับผมเขาจะตัดโค้งตาม ตัวตัดแบบนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวตัดนิยมนะครับผมเพราะว่าเขาจะตัดเชฟเนี่ยจะโค้งไปกับลายกระหนกนะครับผมที่อยู่ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับผมเห็นไหมฮะ จะเป็นลักษณะแนวโค้งครับผมเห็นไหมครับ กระหนกแบบโค้งไปอีก ตัวตัดหนึ่งนะครับผมเขาจะกระดกขึ้นมาตามรอยลายกระหนกนี้ฮะแล้วก็ตัดตรงขึ้นไปแบบทื่อๆเลยฮะ จุดสังเกตจุดหนึ่งนะครับผมก็คือลายกระหนกที่อยู่ด้านหน้าเหรียญนี่แหละ เนี่ยฮะ ตรงที่เป็นปลายลายกระหนกนะครับผม จะต้องชี้ลงข้างล่างนะครับผมจะต้องชี้ลงข้างล่าง นี่ฮะ จำได้ใช่ไหมฮะชี้ลงข้างล่างเดี๋ยวผมจะหยิบเหรียญอีกเหรียญหนึ่งซึ่งเป็นเหรียญของเก๊มาให้เพื่อนๆพี่ๆชมกันนะฮะเพื่อการเปรียบเทียบนะครับนี่ฮะ ปลายของกระหนกนะครับผมชี้ลงข้างล่าง นี่คือ ข้อควรจำของเหรียญแท้นะครับผมเดี๋ยวผมจะหยิบเหรียญอีกเหรียญหนึ่งซึ่งเป็นเหรียญของเก๊นะครับผม เนี่ยเป็นเหรียญที่ไม่ได้เลี่ยมพลาสติกนะครับผมจะเห็นได้ว่าปลายของลายกระหนกนะครับผมจะชี้เข้าหาหู ของหลวงปู่ฝั้นเลยนะครับเห็นไหมครับข้างนี้ก็เหมือนกันปลายจะชี้เข้าหาหู เห็นไหมฮะ เนี่ยปลายจะชี้เข้าหาหูถ้าสมมติว่าเราเห็นเหรียญ ที่ ชี้เข้าหาหูแบบนี้นะครับผมในรุ่นที่89นะฮะก็วางได้เลยนะครับผมเพราะว่าส่องมากไปบางทีก็ทำให้จดจำ ในแบบที่ผิดๆนะครับผมเห็นไหมฮะดูที่ลายกระหนกนะครับผมเห็นไหมฮะลายกระหนกชี้ลงข้างล่างฮะ เห็นลายกระหนกชี้ลงข้างล่างแบบนี้โอกาสแท้ 80-90% เข้ามาแล้วนะครับผมเพียงแต่ว่าถ้าเหรียญที่เลี่ยมกรอบพลาสติกเนี่ย จะเป็นเหรียญบล็อกตัวตัดนิยมหรือเป็นตัวตัดธรรมดาแค่นั้นเองถ้าเป็นตัวตัดนิยมก็คือ ตัวตัดนะครับผมเขาจะ โค้งไปตามลายกระหนกที่อยู่ข้างหูเหรียญครับผมส่วนตัวตัดธรรมดานะครับผมเขาจะ กระดกขึ้นมานิดนึงนะครับผมแล้วก็ เป็นเส้นตรงขึ้นไปอย่างเป็น แบบทื่อๆนะครับผมเข้าไปหาหูเหรียญนะครับผมแค่นี้เองฮะ เห็นไหมครับตัวนี้จะโค้งกระหนกไปตามหูเหรียญเลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัวตัดนิยมนะครับผมถ้าตัวตัดไม่นิยม มันจะเป็นเส้นตรงขึ้นไปทื่อๆเลยนะครับผมอย่างนี้ก็ เป็นเหรียญแท้เหมือนกัน จุดแยกแยะแบบที่ กราบเรียนไปแล้วนะครับผมก็คือ จะต้อง ลักษณะของตัวตัดต้องชี้ลงไปข้างล่างนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวผมขยายให้ดูเห็นไหมครับ เขาจะไม่ชี้เข้าหาหูของหลวงปู่นะครับ เห็นไหมฮะ เขาจะชี้ลงไปข้างล่าง นะฮะ นี่เป็นจุดเบื้องต้นนะครับผมเดี๋ยวเอาเหรียญ เก๊ให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับผมเห็นไหมฮะ เหรียญเก๊กระหนกจะชี้เข้าหาหูครับผมนี่ฮะ เห็นไหมฮะชี้เข้าหาหูของหลวงปู่นะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าเราเห็นเหรียญกันคนละครั้งคนละครั้งในบางครั้งเนี่ยอาจจะ แยกแยะไม่ออกนะครับผมก็มีจุดสังเกตง่ายๆแบบนี้ฮะ ถ้าลายกระหนกตัวนี้ฮะชี้ลงไปปลายของลายกระหนกตัวนี้ชี้ลงไปข้างล่างเนี่ยโอกาสแท้ก็ 80-90% แล้วเพียงแต่ว่าจะเป็นตัวตัดนิยมหรือตัวตัดธรรมดาแค่นั้นเองนะครับผม เป็นทริคจำง่ายๆนะครับผมเพราะว่า พระอาจารย์ฝั้นนี่ เหรียญตามทำเนียบรุ่นแล้วมีถึง120รุ่นนะครับผมแล้วก็มีปลอมหลายฝีมือทุกๆรุ่นนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้ามีโอกาสยังไงนะครับผมถ้าได้เหรียญใหม่ๆมาก็จะนำมารีวิวนะครับผมเพื่อ แชร์ความรู้นะครับผมส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ทราบตรงนี้ดีอยู่แล้วนะครับผมก็ต้องกราบขออภัยนะครับผมถือว่าเป็นการทบทวนกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมเพราะว่าโอกาสการผิดพลาดของแต่ละคนนี่บางครั้งดูพระกลางคืนบ้างด้วยความรีบร้อนบ้างนะครับผมก็ทำให้ มีโอกาสผิดพลาดได้เหมือนกันนะครับผม สวัสดีครับ